โรงเรียนวัดสว่างบูรพา นำโดย นางสุชยา ภคโต ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ดำเนินงานน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ โดยการส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพตามพระบรมราโชบายการศึกษา โดยได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการมีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเชื่อมั่นว่า ถ้าผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน จะทำให้มีความรู้ อ่านออกเขียนได้ แก้ปัญหาเป็น มีทักษะการปฏิบัติงาน และมีทักษะอาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น โดยใช้นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการบริหารจัดการศึกษาน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติให้มีคุณธรรมนำชีวิตด้วย SAWANG B. MODEL โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อบริหารจัดการศึกษาโดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้านมีคุณธรรมนำชีวิตสู่การปฏิบัติ สอง เพื่อปลูกฝังและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและพัฒนาให้เกิดความยั่งยืน สาม เพื่อให้ผู้เรียนตระหนักถึงความสำคัญของการเรียน อ่านคล่อง เขียนคล่อง และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น กระบวนการในการดำเนินงาน SAWANG B. MODEL สู่ความสำเร็จ มีดังนี้ หนึ่ง Survey สำรวจสภาพปัญหา สอง Analysis วิเคราะห์ปัญหา สาม Work การปฏิบัติงานตามแผน สี่ Assessment การประเมินผลความก้าวหน้า ห้า Network การสร้างเครือข่ายผู้ปกครองชุมชน หก Goal สถานศึกษาบรรลุเป้าหมายของการดำเนินงาน การดำเนินงานตามรูปแบบดังกล่าวข้างต้น จะบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และดำเนินการผ่านกิจกรรมหรือโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งผลจากการดำเนินการดังกล่าวนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้เรียนไปในทางที่ดีขึ้น ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบระเบียบวินัย และมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสถานศึกษา เรียกว่ามีพฤติกรรมที่ดี ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาความเป็นคนดี มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ทำให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกเป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนด รู้จักแยกแยะสิ่งผิด สิ่งถูก สิ่งชั่ว สิ่งดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิดที่ชั่ว เป็นพลเมืองดี สามารถส่งเข้าแข่งขันทักษะวิชาการ ประกวดกิจกรรมและแข่งขันความสามารถด้านต่างๆ จนประสบความสำเร็จ โดยมีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ผลการประเมิน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต มีการพัฒนาเพิ่มขึ้น ดังตารางที่ปรากฏ อีกทั้งโรงเรียนยังได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันมายากล และกิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้ เนื่องจากความร่วมมือของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน ทำให้ผู้ปกครองชุมชน มีความพึงพอใจ และสถานศึกษาได้รับการยอมรับจากชุมชนมากขึ้น โรงเรียนวัดสว่างบูรพา ขอขอบพระคุณค่ะ